ใช่
ใช่เลย
และทำไมก้อย
ก้อยนี่พูดจริง ๆ ว่าตามงานก้อยมา แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณไตรภพบอกว่าก้อยเพิ่งจะได้รับรางวัลมานะคะสุพรรณหงษ์เราก็คิดว่า บทเนี้ย ถ้าเบิกก้อยเขาสนใจจะเล่นเนี่ย มันน่าจะเป็นการที่เขาต้องรักษาแชมป์อ่ะ
อืม
ก็กล้าพูดเลยบทนี้เอ่อคนธรรมดาเล่นไม่ได้
ยากไหมคุณสมเกียรติบทนี้
บทนี้ยากมากครับ
เหรอ
เพราะว่าตอนเขียนนี่ยังบอกว่าใครจะเล่นบทนี้
ตอนขนาดเขียนเองยังคิดอย่างนั้น
ใช่ครับฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆพระเอกกับนางเอก ได้อย่างใจ
อย่างใจมากเลย
อย่างใจ
ใช่ครับ
แต่ยังไม่อย่างใจจริงๆถ้าไม่ได้อีกตัวหนึ่งคือตัวบอย
แน่นอนครับ
เพราะเป็นคีย์ของเรื่องอีกเหมือนกันที่ทำให้อะไรอะไรเกิดหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ทำไมเป็นบอยคุณมองยังไงอะไรยังไงเกิดขึ้น
บอยนี่บทลิมเนี่ย คัดตัวมาหลายคนมากแล้วไม่ลงตัวสักทีหนึ่ง
อืม อืม
พอมาเห็น บอย เอามาแสดงคัดจากความสามารถในการแสดง แล้วเขาเล่นได้ ตรงตามที่ผมเขียนเอาไว้เลย
มันโม้มันให้บอยมาเขียนชื่อลิ้มเป็นภาษาจีน ชื่อลิ้มกระแซ่ภาษาจีนอ่ะ
อ่า
บอยยังงงเลยมา cast ตัวจะมาเขียนเขาอยากให้รู้ว่าเขียนชื่อลิ้มเป็นภาษาจีนอ่ะภาษาจีนอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
เด็กไม่เคยเขียนเขียนไปคัดลายมือมา เพื่อจะดูว่ามีความพยายามหรือเปล่า
อ่า อืม
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่คืออันนี้คือการบ้านที่ให้บอยไปเพราะว่าบอย
อืม
อ๋อ
บอกอยากเล่นมากก็เลยอยากอยากก็รู้ว่าที่อยากเล่นเนี่ยแค่อยากเล่นหรือว่าอยากเล่นแล้วทำการบ้านด้วย
บอยอยากเล่นมากถึงขนาดเราเตรียมกับผู้จัดการเขาเลยว่าถ้าอยากเล่นมากก็อย่าคิดค่าตัว
อ๋ออ๋อพี่พัดเล่นพี่พัดเล่นง่ายๆอย่างนี้เลย
คนอะไร เอาง่ายๆง่ายๆว่าอะไรกันจะแบบจะตื่นเต้นอยากเล่นมากขนาดนั้น
อ๋อ
อ่านบทเสร็จชอบมาก
เอาไว้กันผม
อ่ะเราก็เป็นต่อที
อ๋อ
อ่ะเราก็ตามเป็นอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ
พี่เป็นต่ออยู่วันพฤหัสที่นี่อ่าไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวมาถามนิดนึงทำไมอยากเล่นมากบอย
มันเป็นบทที่บอยรอคอยครับคือ
อืม
เอ เอฟ มาตลอดเนี่ย
เออ
บอยทำงานมาหลายแบบมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นละครพิธีกรหรือว่าเป็นนักร้องแต่มีสิ่งหนึ่งที่บอยไม่ได้ทำคือการได้แสดงภาพยนตร์
อืม อืม
แล้วภาพยนตร์ที่บอยใจที่บอยอยากเล่นคือเป็นแนวรักแบบดราม่าด้วย
อืม
แล้วพอมาอ่านบทเรื่องนี้บอยหลงรักตัวลิมครับผมชอบตัวลิมมากจน
อืม ตัวลิ้มคือตัวที่คุณจะต้องเล่น
ตัวตัวที่ผมต้องเล่นนะครับ
เป็น character คือเป็น
เป็นเป็นเป็นคนจีนนะฮะแผ่นดินใหญ่ซึ่งพูดไม่ชัด
อ่า อ่า
แล้วก็มีความมั่นคงในความรัก
อืม
ถ้าเจอคนที่รักปุ๊บเราก็จะรักเขาแบบจริงจังใช่ครับ
ซึ่งคุณมาเจอใครแล้วรัก
เจอแสงจันทร์ครับ
เจอแสงจันทร์คือเจอนางเอกนี่เองเจอก้อยเองและ
ครับผม
in love กับเขาเลยรักเลย
ครับ in love ครับมันเหมือนแบบเจอครั้งแรกเขาเขาน่ารักอะครับแล้วก็เหมือนแบบมันตรงมันใช่อะฮะ
แต่คุณใช่อยู่คนเดียว
ครับ
ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นท่านผู้ชมครับสองคนนี้พระเอกกับนางเอกไปเจอกันวันที่แปดตุลาคมไปเจอกันในงานของมิตรชัยบัญชางานศพมิตรชัยบัญชาแล้วสองคนนี้มีเหตุผลซึ่งไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับแล้วอยู่ๆไปเจอกัน
ใช่ค่ะ
คุณเจอเขาปุ๊บคุณรู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนรักแรกพบ
เออเออคุณรู้สึกอย่างนั้นกับผู้หญิงคนนี้
<laughs> ใช่ อืม
ผู้หญิงคนนี้เจอพระเอกรู้สึกยังไง
โอ้โห เหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยชีวิตเรา ขนาดนั้น
ในอย่างนั้นเลย
ในอย่างนั้นเลย
ในวันนั้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไปอยู่ในงานศพ แล้วก็เดินโซซัสโซเซออกมา คือตัวแสงจันทร์เนี่ยเป็นคนที่รักแล้วก็เทิดทูนในตัวมิตรชัยบัญชามาก
มิตรชัยบัญชา
เราไม่เชื่อว่าเขาตายแล้วเมื่อเรารู้ว่าคุณมิตรชัยบัญชาได้เสียชีวิตจริงๆ
อืม
เราเดินออกมาจากงานศพด้วยแบบสภาพที่จะเป็นลมไม่เป็นลมแล้ว
ภาษาผมคือหญิงบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งไปงานศพมิตรชัยบัญชามิตรชัยบัญชาเสียชีวิตไปเพื่อไปเคารพศพ
ใช่ ไปเพื่อไปพิสูจน์ว่าเขาเสียชีวิตจริง
แต่ความ เขาตายเขาตาย
ๆหรือเปล่า
อ่า
แล้วพอรู้ช็อก
อืม
และเดินออกมาโดยสติเลื่อนลอย แล้วก็ ไปเกิดอุบัติเหตุคือเราเดินตัดผ่านหน้ารถของระวี แล้วชนกันโดยบังเอิญแต่ว่าภาพที่เราเห็นคือเราไม่ได้เห็นว่าวิคนนี้ชนฉัน
อ๋อ อืม
เราเห็นว่าอุ้ยเจ้าชายขี่ม้าขาวแล้วเราก็สลบลงไปหน้ารถเขา
โอ้โห เออเอ
<laughs> เป็นอย่างนั้น
อ
คือจงใจสลบหรือเปล่าเนี่ยต้องสลบ
เออแบบว่าอยากจะให้
เออ
แต่แต่เหตุการณ์มันมีต่อไปจากนั้นอีกในคืนนั้นในคืนนั้นทำให้ทั้งคู่ต้องอยู่ด้วยกันต้องอยู่ด้วยกัน
เขาช่วยชีวิต ค่ะ
ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้สึกความคิดเห็นกันแต่ไม่มี
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรกัน
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรกันเลย และในที่สุดคนทั้งคู่ก็ต้องแยกจากกันไปในคืนนั้น นี่คือจุดหนังเรื่องนี้ผมถามผู้กำกับตลอดเวลาเลยครับท่านผู้ชมว่าจะทำไงให้คนดูเชื่อได้ว่าหนังเรื่องนี้มันดีจริงซีนนี้ต้องดีมากๆซีนที่เขามาอยู่ด้วยกันแค่คืนเดียวเอาจริงไหมบอยคนอยู่ด้วยกันคืนเดียวไม่มีอะไรกันด้วยนะไม่มีอะไรกันด้วยแล้วมาตามรักตามหากันอีกเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันเป็นไปได้ไงซีนนี้ดีไหม
ครับ ครับ
ดีครับ
โอ้โหพูดเต็มปากเลยนะ
เชื่อ
ซีนนี้จะทำให้คนเชื่อได้ไหม
เชื่อได้ครับ
พี่พัฒน์เห็นหนังแล้วซีนนี้ดีไหม
ดีมากค่ะ
โอเค
ไกลกันเหลือเกิน เธอนั้น เฝ้าแต่นับไปถึงวันที่เรานั้นได้พบกันเราช่างห่าง ไกลกันเหลือ เกิน
งั้นอีกสองปีค่อยมาบอกก็ได้
วันที่แปดตุลาคมนะ สัญญา
สัญญา
แสงจันทร์จะรอผู้ชายที่มันไม่มีตัวตรงไปถึงไหน ผู้ชายคนนี้ต่างหาก ที่มันมีตัวตรง มันมีความรู้สึก มันรักแสงจันทร์ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี และทุกวินาทีด้วย